สวัสดีครับผมโชคนะครับจาก Dota Shop Thai นะครับผมวันนี้ผมจะมา Review เซตใหม่ล่าสุดของฮีโร่ Pudge นะครับเป็นเซตที่เพิ่งจะออกเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันสิบเจ็ด นะครับหรือว่าวันนี้นั่นเองครับผมเซตนี้นะครับมีชื่อว่า Chain of the Black Death นะครับผมหลายคนน่าจะเคยเห็นแล้วนะครับผมเพราะมันอยู่ใน store ตอนนี้นะครับผมเป็นเซตที่เพิ่งจะออกมานะครับถือว่าเป็นเซตที่มีความหายากระดับสูงสุดแล้วครับที่เป็นเซตนะครับของ Pudge นะครับก็คือ Legendary นะครับผมมีราคาอยู่ที่ สิบสี่ เหรียญนะครับโดยเซตนี้นะครับผมเป็นการออกแบบจากศิลปินชื่อดังนะครับกังก้านะครับผมแล้วก็ได้รับการโปรโมทโดยช่อง YouTube ชื่อดังอย่าง .a Cinema นะครับผมเซตนี้มีความพิเศษหลายอย่างนะครับผมแต่เดี๋ยววันนี้เราจะมาลอง Review กันดูครับว่าความพิเศษแต่ละอย่างเนี่ยมันน่าสนใจแค่ไหนนะครับเซตนี้นะครับผมสามารถที่จะเปลี่ยนสไตล์ของอาวุธได้นะครับผมโดยขวานนะครับผมจะสามารถเปลี่ยนเป็นพลั่วได้นะครับปึ๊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 บนะครับผมหนวดนะครับผมสามารถที่จะเปลี่ยนสไตล์ให้มันยาวขึ้นเรื่อยๆได้นะครับผมโดยสไตล์นะครับจะต้อง unlock นะครับโดยการเล่นเกมนะครับโดยใส่ชุดนี้ไปเล่นเกมนะครับก็หนวดถ้าเกิดเล่นไปห้าเกมครับก็จะเริ่มยาวประมาณนี้นะครับพอสิบห้าเกมก็จะเริ่มยาวขึ้นครับสุดท้ายนะครับพอยี่สิบห้าเกมนี่ก็จะยาวแบบหล่อมากนะครับผมเป็นการยาวแบบเหมือนเซียนนะครับผมแล้วก็เป็นนักฆ่าด้วยนะครับผมเท่มากครับแต่ผมเพิ่งซื้อมานะครับมันสั้นอย่างนี้นะครับตัวของแขนนะครับผมสามารถที่จะเปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับผมปกติมันจะเป็นแบบมีเหล็กนะครับผมหุ้มนะครับบริเวณแขนนะครับให้มันดูโหดเหี้ยมมากขึ้นนะครับเหมือนกับทรงพลังมากขึ้นนะครับก็สามารถเปลี่ยนเป็นแบบเพียวๆได้นะครับผมเป็นเนื้อธรรมดานะครับผมสีดำไอ้สีเนื้อนะครับดูเทพอีกแบบครับแล้วก็ฮุกนะครับสามารถที่จะเปลี่ยนได้ครับอันนี้จะเป็นฮุกลักษณะที่เป็นเหล็กทมิฬนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะเหมือนกับพับเก็บเข้าไปได้นะครับไอตัวที่มันยื่นออกมาตรงนี้ครับพับเก็บเข้าไปข้างหลังได้นะครับอีกอันก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นลูกตุ้มนะครับลูกตุ้มฮุกนะครับผมค่อนข้างจะสวยงามเหมือนกันครับเซตนี้มี loading screen ด้วยนะครับอันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าครับว่าในเกมเป็นประมาณไหนนะครับสำหรับเซตนี้ก็ loading screen นะครับผมจะเป็นลักษณะของ Pudge ที่ใส่เซตนี้แหละครับผมกำลังทำท่าจะฮุกศัตรูนะครับผมแล้วก็พร้อมจะเอาขวานนะครับผมฟันหัวนะครับหลังจากที่ฮุกมาได้แล้วนะครับดูแล้วสวยงามมากครับ
All pick.
ผมขอ set up แป๊บนึงนะครับผม
Prepare for battle.
ก็ เซตนี้นะครับผมเป็นเซตที่ถ้าเกิดเทียบกับเซตเก่าแล้วนะครับ ถือว่าเหมือนกับเป็นเซตเก่านะครับ อาจจะไปทำคดีอะไรโหดๆมานะครับ แล้วก็ถูกจองจำกักขังอยู่ในคุกนรกนะครับ ผมสุดท้ายก็ได้แหกคุกออกมานะครับ เพื่อมาเป็นนักฆ่าตัวจริงนะครับ เข้าใจแบบนั้นครับ อันนี้เรื่องแต่งเองนะครับ แต่ว่า
Thirty seconds to battle.
ตัวของ เซตใหม่นะครับ ผมดูแล้วก็น่าเกรงขามากนะครับ ผมในเรื่องของเซตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะของการมีโซ่ตรวนนะครับ ที่ล้อมรอบตัวให้ดูน่ากลัวเหมือนกับพลังปกปิดพลังความโหดเหี้ยมอำมหิตบางอย่างนะครับ ผมที่อยู่ภายในตัวนะครับ แล้วก็อาวุธนะครับ กลายเป็นเหล็กกล้านะครับ ผมที่เหมือนกับเป็นเหล็กที่หลอมมาอย่างดีนะครับ ผม พร้อมจะฮุกศัตรูนะครับ ผมดูแล้วก็น่ากลัวมากครับ ถ้าเทียบกับเซตเก่านะครับ ผมด้านหลังนะครับสังเกตเห็นว่าจะเป็นลักษณะของโซ่ร้อยออกมาจากตัวนะครับ
The battle begins.
ผมร้อยออกมาจาก เอ่อ
So much meat, so little time.
น่าจะเป็นเหล็กที่ยึดเข้าไปในลำตัวนะครับ ผมอันเก่าจะเป็นเหมือนกับเป็นใส่แหวนนั่นเองนะครับ แต่อันนี้จะเป็นแบบโซ่ร้อยออกมาด้วยนะครับ บริเวณส่วนคอนะครับ ผม จะเป็นลักษณะของเหมือนกับเป็นแม่กุญแจนะครับ ผมอยู่ด้านข้างหูทั้งสองข้างนะครับ ผมล็อกเอาไว้นะครับ ล็อกตรงส่วนที่เป็นคอไว้นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีแม่กุญแจอีกอันหนึ่งนะครับ
Ah, kidneys. Kidneys is nice.
ขวานนี่ถามผมนี่ถือว่าทำออกมาสวยงามมากนะครับ ผมเหมือนกับลักษณะคล้ายกับขวานที่เหมือนกับแอคใช้เลยนะครับ ผม ดูแล้วโหดเหมือนกันนะครับขวานนี้ เหล็กดูคมมากดูแข็งมากนะครับ ผมเหมือนกับเพิ่งรับมาใหม่ๆนะครับ แต่อันนี้รู้สึกมันจะรู้สึกถึงความคมมากกว่านะครับ เหมือนกับมันมันรู้สึกมันเห็นก็รู้สึกเหมือนโดนบาดแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้มันจะรู้สึกเหมือนกับ ถ้าโดนเข้าไปทีนี่คงคงแหวะครับ สำหรับชุดนะครับ เสียดายนะครับ ผมที่ไม่สามารถที่จะ Review หนวดยาวๆให้ดูได้นะครับ ผม แต่ว่าก็มีรูปให้ดูนะครับ ผมสำหรับหนวดยาวๆนะครับ ผม ก็ถ้าเกิดว่าซื้อมาครั้งแรกนะครับ ผมหนวดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สั้นๆอย่างนี้นะครับ ผมแล้วก็พอเล่นไปห้าเกมก็ยาวประมาณนี้นะครับสิบห้าเกมก็แบบนี้นะครับ สุดท้ายก็ห้า ยี่สิบห้าเกมนะครับ ก็เฟิร์มเงี้ยครับสวยมากนะครับ แต่ว่าอยากเห็นใน
Your middle tower is under attack.
เกมเหมือนกันแต่ว่าไม่ไม่มีให้ดูนะครับ ก็ความพิเศษอย่างแรกนะครับ ผมที่ต้องพูดถึงเลยก็คือเรื่องของ skill นะครับ เดี๋ยวผมแป๊บนึงครับ จะเห็นว่ารูปของ skill นะครับ ผมได้มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ผมจากตัวเซตเดิมนะครับ ก็คือถ้าเป็นเซตเก่านะครับ ผมรูป hook รูปอะไรพวกนี้มันจะดูค่อนข้างจะเรียบๆน่ารักนะครับ เผื่อว่าใครอาจจะไม่ชอบอะไรโหดๆนะครับ อาจจะพอเล่นได้นะครับสำหรับชุดนี้แต่ว่าชุดนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะอำมหิตมากนะครับ แต่แล้วแต่ในแต่ละอย่างนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นลักษณะของ hook นะครับ ที่ดูแบบน่ากลัวดูมีความรุนแรงนะครับ ลักษณะของ การปล่อยหลอดนะครับ ผมที่ดูเหมือนกับเป็นรังสีอำมหิตออกมาจากตัวนะครับ แล้วก็โหหลายๆอย่างครับผมดูแล้วโหดมากนะครับสำหรับเซตนี้ เอ่อเดี๋ยวเรามาดูหลอดกันก่อนนะครับ ผมว่าหลอดมันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ผมสำหรับเซตใหม่กับเซตเก่านะครับ ถ้าเป็นเซตเก่านะถ้าเป็นชุด default นะครับ ผมหลอดมันจะเป็นสีเหลืองๆนะครับ ธรรมดาอย่างนี้ครับ
Waiting in.
ถ้าเป็นชุดใหม่นะครับ ผมหลอดมันจะเป็นสีดำครับ ดูแล้วก็ค่อนข้างจะเข้มนะครับ ผมเข้มแล้วก็น่ากลัวมากนะครับสำหรับไอ้หลอดสีดำนี้นะครับ เซตใหม่นะครับผมหลอดนี้นะครับ ถ้าเกิดเราเดินนะครับ จะสังเกตเห็นว่ามันจะมีเหมือนกับเป็นแมลงนะครับ เดินออกมารอบตัวนะครับ สังเกตให้ดีครับเนี่ยครับ จะเป็นเหมือนกับเป็นตะขาบนะครับผมแล้วก็มีหนูนะครับ แล้วก็เหมือนกับจิ้งเหลนกิ้งกืออะไรพวกนี้ครับ ออกมาจากตัวนะครับ ผมดูแล้ว เหมือนกับหลอดนี้มันดูเหมือนเน่าจริงนะครับ ผมไอ้นี่อาจจะไม่ค่อยเน่าเท่าไหร่นะครับ แต่อันนี้มันดูเน่ามากนะครับ เน่าแล้วก็น่าจะไปอยู่ใกล้ๆนี่น่าจะเหม็นน่าดูแล้ว ลักษณะของ damage นะครับ หลายคนอาจจะสงสัยเรื่องของการ hook นะครับ ว่ามัน hook ได้หรือเปล่า hook แล้วมันเปลี่ยนหรือเปล่านะครับผมสำหรับเซตนี้เดี๋ยวเรา hook ให้ดูครับ อันนี้เป็น hook แบบชุดเก่านะครับ ก็เป็นโซ่ธรรมดานะครับผม อันนี้เป็น hook แบบอันใหม่นะครับ
Ah.
ก็ไม่ต่างครับผมเป็นลักษณะของโซ่เหมือนเดิมนะครับผมไม่ได้ดู
Oh, yeah.
มีความพิเศษอะไรมากกว่ากันมากนะครับผม สำหรับเซตนี้นะครับ โอเคครับคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูอีกสไตล์หนึ่งนะครับผมที่เป็นการเปลี่ยนอาวุธพวกนี้นะครับ ขวานเป็นพลั่วแล้วก็เปลี่ยนฮุกเป็นลูกตุ้ม แล้วก็เปลี่ยน
Only trouble with carrying.
เปลี่ยนอะไรอีกอย่างนะเดี๋ยวผมนึก ก่อน
An hour after eating, you're hungry again.
เปลี่ยนแขนนะครับผมจากที่เป็นมินอะไรเหมือนกับดำๆอย่างนี้นะครับ ให้มันเป็นแบบเนื้อธรรมดานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ครับ
When I'm through with these vermin, they'll be
โอเคครับ ก็ขวานนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นพลั่วนะครับ ผมว่าพลั่วสวยกว่าขวานนะครับ ผมชอบพลั่วมากกว่านะมันดูมันดูดิบดีครับ มันดูดิบดูเถื่อนดีนะครับสำหรับพลั่ว แขนนะครับ ผมสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นลักษณะของแบบเปิดโล่งได้นะครับ ผมอาจจะดูไม่อำมหิตเท่ากับสีดำนี้นะครับ ผมแต่ก็ดูเหมือนกับ สะดวกกว่านะครับ ผมสามารถเหวี่ยงได้เต็มที่มากกว่านะครับสำหรับ เป็นแบบเปิดโล่งนะครับ แล้วก็ตัวส่วนของที่เป็น ฮุกนะครับ ผมเปลี่ยนเป็นลูกตุ้มนะครับ ดูจะมีโมเมนตัมดูมีน้ำหนักมากกว่าการ ฮุกแบบเดิมนะครับผม โดยนี่น่าจะเจ็บน่าดูนะครับไอ้สีดำๆเนี่ย โอเคเราไปดูในเกมครับว่าเป็นประมาณไหนนะครับ
All pick.
Pudge is here.
Prepare for battle.
No, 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 no.
ก็สำหรับ รูปแบบใหม่นะครับผมก็จะเห็นว่าฮุกนั้นเป็นลักษณะของลูกตุ้มนะครับผมออกมาแล้วก็มี เหล็กนะครับ เหมือนกับเป็นเหล็กแหลมนะครับผมที่ถูกดัดงอนะครับผมให้เป็นกลายเป็นฮุกนะครับ เหมือนกับการดัดแปลงจากอุปกรณ์ในคุกนะครับผมให้มันออกมาเป็นฮุกนะครับ ที่ดูโหดเหี้ยมอำมหิตเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวของพลั่วนะครับ ผมมองว่าสวยงามกว่าลักษณะของขวานนะครับผมเพราะว่ามันดูคลาสสิกแล้วก็อย่างที่บอกไปครับ
Thirty seconds to battle.
มันดูเหมือนกับ เคยไปแบะหัวใครมาหลายหลายคนนะครับ เพราะว่ามันมีรอยบิ่นอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ เก็บรายละเอียดได้ดีมากนะครับสำหรับพลั่ว อาจจะดูเรียบๆนะครับ ตัวแขนนะครับผมเป็นลักษณะของการเปิดโล่งเพื่อความสะดวกในการเหวี่ยงพลั่วไปเพื่อกระแทกศัตรูนะครับผม ดูแล้วก็สวยงามไปอีกแบบนะครับสำหรับคนที่ชอบความ balance นะครับผมระหว่างแขนสองแขนนะครับผมให้มันดู balance กันนะครับผม เดี๋ยวผมลอง hook ให้ดูนะครับผมว่าใช้
The battle begins.
ไอ้ลูกตุ้มแล้วมันเปลี่ยนหรือเปล่านะครับผม ก็อย่างที่เห็นไปนะครับผมมันไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากนะครับผมสำหรับ พลั่วนะครับไอ้สำหรับไอ้ลูกตุ้มนะครับผมก็ยังเป็นลักษณะเหมือนเดิมนะครับผมเป็นการโซ่เหมือนเดิมครับชุดนี้นี่ผมว่าจุดสำคัญจริงๆก็คงจะอยู่ที่หนวดนั่นแหละครับแล้วก็ลักษณะของหลอดที่มันเป็นสีดำแบบนี้ครับ ดูแล้วก็สวยงามน่าเกรงขามมากนะครับสำหรับ Pudge ตัวนี้นะครับผมก็ชุดนี้นะครับมีราคาอยู่บน store ที่ สิบสามจุดเก้าเก้า เหรียญหรือประมาณ สิบสี่ เหรียญนะครับผมโดยเอสยไทยขาย อยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับผมโดยคิดราคา สามสิบสี่ บาทต่อหนึ่งเหรียญนะครับแล้วก็ราคา โอราคาโอนนะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ราคาทู ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้ครับผมใครสนใจเรื่องการ Review ชุดก็อยากให้ช่วย subscribe กันด้วยนะครับเพราะว่ามีชุดใหม่ๆเนี่ยเรามา Review เสมอครับไม่ต้องกังวลครับผม ก็สำหรับวันนี้ขอฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ